สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ต่อไปนี้ก็ขอเชิญพบกับเรื่องสั้นกฎแห่งกรรมเรื่องที่สามนะครับ ในเรื่องของ กรรมของเศรษฐีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ได้รับคำบอกเล่าจากผู้ที่อยู่ใกล้กับตัวละครในเรื่องนี้ ครับซึ่งจะเล่าให้ฟังในโอกาสนี้นะครับ ครับในตลาดไม่มีใครเลยสักคนนะครับที่จะไม่รู้จักเฒ่าแก่ตัง พ่อแกเป็นผู้บุกเบิกตลาดแห่งนี้เป็นคนแรก แกขายทุกอย่างที่จะขายได้นะครับตั้งแต่กาแฟไข่ลวกบุหรี่สุรา ไปจนถึงปะยางรถจักรยานและรถจักรยานยนต์ พอมีเงินแกก็เก็บหอมรอมริบ ซื้อที่ซื้อทางไว้ กระทั่งเวลาผ่านไปไม่กี่ปี เฒ่าแก่ตังก็เป็นเจ้าของตลาดเต็มตัว มีแผงให้เช่า โดยไม่ต้องขายเหมือนก่อนแล้ว หน้าที่ของแกก็คือเดินตรวจตลาดเก็บค่าเช่าอย่างชนิดไม่ขาดไม่เกิน หากมีใครจ่ายไม่ครบ หรือผัดผ่อนค่าเช่าก็จะโดนแกส่งเสียงลงเลง ว่าไม่ได้สร้างตลาดมาให้พวกลื้อติดค่าเช่านะโว้ย ให้รู้ซะด้วย เป็นคำพูดที่เฒ่าแก่ชอบพูดดังๆเป็นการกึ่งประจานเวลาแผงไหนผลัดค่าเช่าแก ใครๆก็รู้จักเฒ่าแก่ตังเพราะแกจะวางท่ายิ่งใหญ่ไม่รู้จักใคร เรื่องบุญเรื่องทานไม่ต้องพูดถึงทั้งที่แกก็นับถือศาสนาพุทธตามทะเบียนบ้านนะครับ แต่เนื่องจากไม่ได้รับการสั่งสอนอบรมจากบรรพบุรุษ แกก็เลยเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่รู้บาปบุญคุณโทษไม่รู้เวรรู้กรรม เต็มไปด้วยอวิชชาโลภะโทสะโมหะเต็มเปี่ยมนะครับ แม้แต่ขอทานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาขอทานในตลาดแกได้เลย แกจะไล่ และด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย เนื่องจากแกมีบุญเก่าตั้งแต่อดีตชาติจึงส่งผลให้แกมั่งมีพอสมควร นะครับ หลายปีผ่านมา เฒ่าแก่ตังได้ขยายครอบครัว กลายเป็นตระกูลห้าพยางค์อันยิ่งใหญ่นะครับขยายกิจการใหญ่โตประกอบกับตัวเฒ่าแก่ก็เริ่มแก่ชรานะครับ หน้าที่เก็บค่าเช่าและดูแลผลประโยชน์ก็ตกมาถึงลูกหลานที่เจริญรอยตามเฒ่าแก่ตัง โดยแต่ละคน ก็จะคอยจ้องจะเอาสมบัติให้ได้มากกว่าเพื่อนนะครับ จิตแต่ละคนประกอบไปด้วยความโลภไม่รู้บาปบุญคุณโทษการกตัญญูกตเวที เนื่องจากเฒ่าแก่ตังก็ไม่เคยสั่งสอนอบรมลูกหลาน เพราะตัวแกเองก็ไม่รู้นะครับ เมื่อลูกหลานเติบโตแบ่งแยกครอบครัวกันออกไป เฒ่าแก่ที่เคยมีอดีตอันยิ่งใหญ่ก็เหมือนกับคนแก่คนหนึ่งภายในบ้าน ไม่ได้รับความสนใจจากลูกหลานเรียกว่าถูกทอดทิ้งก็ว่าได้ หลังจากมีการแบ่งมรดกให้ลูกหลานเป็นที่เรียบร้อย แรกๆลูกหลานก็ยังดูแลพอสมควร ต่อมาก็เริ่มเหินห่าง เพราะลูกหลานแต่ละคนก็ทำมาหากินไม่ค่อยจะคล่องนะครับ บางคนก็ฝืดเคืองประสบกับการขาดทุน บางคนก็ลุ่มหลงอบายมุขผิดศีลผิดธรรมบางคนที่พอมีสติปัญญามีบุญเก่า ก็พอเอาตัวรอดไปได้ โดยได้ครอบครองตลาด ดำเนินการต่อมา แต่ที่เหมือนกันก็คือไม่มีใครสนใจเฒ่าแก่ตังเลย ต่อมาลูกหลานก็นำเฒ่าแก่ตังส่งไปบ้านพักคนชรา เนื่องจากรำคาญที่แกพูดมาก ตะโกนด่าลูกหลานโหวกเวกไม่เว้นแต่ละวัน โดยลูกหลานก็ไม่มีใครตามไปดูแล หรือเยี่ยมเยียนแต่อย่างใด ตัวเฒ่าแก่ตังเองแกก็ห่วงตลาดเก่าที่สร้างมากับมือนะครับ ก็ว่ากันว่าวันที่นำเฒ่าแก่ตังไปถึงขนาดต้อง นำยานอนหลับให้เฒ่าแก่ตังกิน เพื่อไม่ให้แกอาละวาด แล้วหามใส่รถไปส่งให้มูลนิธิ แจ้งว่าแกป่วย ไม่มีกำลัง พร้อมกับมอบเงินบำรุงมูลนิธิจำนวนหนึ่ง เมื่อเฒ่าแก่ตังตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ที่มูลนิธิแล้ว แรกๆแกก็โกรธนะครับต่อมาก็ชิน ปลงตกกับสภาพที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาเฒ่าแก่ตังก็มีร่างกายซูบซีดผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เนื่องจากการตรอมใจ หมดสง่าราศีความเป็นเฒ่าแก่ ชีวิตต้องนั่งรถเข็นที่มูลนิธิบริจาคให้อย่างหมดสภาพ เวลาผ่านไปนานพอสมควรวันหนึ่งขณะที่ตลาดจอแจไปด้วยผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อของนะครับ ก็ได้มีคนเห็นชายชราคนหนึ่งสภาพมอมแมม ไม่ต่างจากอะไรกับขอทานเสื้อผ้าขาดวิ่น แขนขาลีบเรียวจนต้องนอนหมอบกับพื้นสกปรกที่ตลาดแห่งนั้น แล้วเจ้าเด็กน้อยสองคนที่มองดูชายชราตามประสาเด็กๆพลางล้วงกระเป๋าหยิบเศษสตางค์หย่อนลงในกระป๋องและพูดว่า ตาแปะ ออกไปขอทานที่อื่นเถอะไป เดี๋ยวเตี่ยมาเห็นจะโดนไล่นะ เตี่ยบอกว่าเมื่อตอนกงอยู่กงไม่ชอบให้ขอทานมาอยู่ในตลาด เจ้าเด็กน้อยพูดเจื่อยแจ้ว โดยหารู้ไม่ว่าขอทานผู้นั้นก็คือเฒ่าแก่ตังหรือกง คนที่แกพูดถึง และแกก็ยังห่วงตลาดที่แกสร้างมากับมือจนถึงกับ ต้องแอบหนีจากบ้านพักคนชรา ขอร้องคนที่ผ่านไปมาช่วยนำแกมาที่นี่ ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ กรรมเรื่องนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเฒ่าแก่ตังมีบุญเก่า ทำให้มีฐานะดีพอสมควร แต่เนื่องจากการที่ไม่ได้อยู่ในศีลในธรรม ขาดทานศีลภาวนา นะครับก็ทำให้ลูกหลานทำมาหากินไม่ขึ้น ยกเว้นคนที่พอมีบุญเก่า ครับซึ่งต่อไปก็จะพบประสบกับความลำบากเนื่องจากขาดความกตัญญู ซึ่งเฒ่าแก่ตังเองก็เคยทอดทิ้งบุพการีมาก่อน ครับจึงขอให้ทุกท่านพึงดูแลอย่าทอดทิ้งบุพการีปู่ย่าตายายโดยเด็ดขาดนะครับ และพึงสำนึกอยู่เสมอว่าคนเราอยู่ได้ด้วยกรรมดี พึงเติมกรรมดีด้วยทานศีลภาวนา และลดกรรมชั่วอย่าให้สะสมเพิ่ม เหมือนเติมน้ำจืดลงในเหยือกน้ำเค็ม หากน้ำเค็มน้อยน้ำจืดมาก ก็จะเจือจาง แต่น้ำเค็มไม่ได้หายไปไหนนะครับเปรียบเสมือนกรรมชั่วที่ทำไว้ อย่างไรก็ต้องรับ ถ้ายังมีกรรมดีอยู่มากกรรมชั่วก็จะยังไม่ให้ผล นะครับยกเว้นกรรมหนักจริงๆแต่ถ้าหากมีน้ำจืดน้อยน้ำเค็มมากก็เหมือนสะสมกรรมชั่วไว้เต็ม ทำกรรมดีเท่าไหร่ก็จะยังไม่เห็นผล ชีวิตยิ่งตกต่ำ บางรายถึงกับฆ่าครอบครัวและตัวเองอย่างน่าอเนจอนาถซึ่งก็เคยมีให้เห็นอยู่ นะครับ ครับก็ขอจบ เรื่อง กรรมของเศรษฐีไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ